คุยกันนะครับคุยกันท่าน
บนฐานตอนนี้คือจอเจริญสุขนะครับผม เบิ่งลำตัวครับ
กับทีมงานของชัยเมฆาขยับเลยนะครับขยับเลยท่าน ตอนนี้ทางทีมงานของจอจะเริ่มสุข บริเวณนะครับทางช่างบตีท่าน ทางช่างบตี กับพี่น้องเพื่อนพันแดนะครับแล้วถ้าท่านที่คุยกันเด้อทางช่างบตีนะครับเรื่องตัวเลขบ่มี นะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน
ให้ไฟเด็กกำเงินเจ้าจะเทียเลยนะ
ขึ้นสูงสูง ลงตาตาตกใกล้ๆได้หลาย เชียงไทยเรียบร้อยว่าเชียงไทย ไว้เขา
ได้เรื่องเดียวกันราคาทางปกติ
80ให้เวลา30วินะครับ
40 80
ให้เวลา30วิท่าน
ดีเจ๊เอา
โอเค ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย
ราคาเจ้า
ขอให้งานจอจะเรื่องสุข ไอ้หนุ่มหมัดเมาจากเมืองขอจงโชคดีขอให้งาน
3 3 2 1ไป
ไปลูกไป
ของแท้
ดันไปลูก ดันไป
ต้องบอกได้นะครับ หมุนรอบตัวเอง
จะออกจากฐานนะ
สุดยอดด้วยการเดินทาง
กินน้ำสองไหวก็ว่าแต่ค่อยกล้าค่อย กล้าหาที่หมด
หมุนจะออกจากฐานเลยครับของจอเจริญสุขนะครับ เดี๋ยวไปฟังกรรมการผ่าเลยครับ
หางดี ดูกันไปครับ
สุดยอดของการเดินทาง
การเผาถือว่า
430
นี
กับเป็นบั้ง่ไฟเผาหลักกระดันพอประมาณเด้อได้เด้อ เผาหลักกระดันลงมาพอประมาณนะครับให้ความสนใจด้วย
เอาลงไป
คอยโยกคอยเคลื่อนตัวเบาๆ
ทิศทางดีทิศทางงามตกบ่ไกล
เบิ้งคักๆนะครับ โอ้
นะ
ย 50
หาแพ้ไป
โอ้ยกินกันบ่ กินกันบ่ลงนะครับ60ผ่านไป56เอา โอ้
ไหลเสียบจังหวะสุดท้ายนะครับหางเสียบนะครับ
ย หยุด 370เบิ่งคักๆนะครับเป็นไปแล้วนะ เป็นไปแล้ว
จอเจริญสุข
สองเลย
370นะครับผมหางเสียบตอนสุดท้ายนะครับจังหวะสุดท้ายหางเสียบนะครับผม
กำลังว่ายิ้มเปื่อยๆนะครับกำลังว่ายิ้มเปื่อย
บนฐานตัวนี้คือไส้มีค่านะครับ
กับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับ เนื้องัวหน่อยมาเลยเด้อท่านเด้อเนื้องัวหน่อยมาแล้วนะครับ ไป เงือดหลายลูกเอ้ยผ่านมาละ บ่หมาน กับทาง ทีมงานของจอเจริญสุข ใช้อุปกรณ์ป้องกันสนวาในเด้ออยู่ขอว่างกันท่าน
อุ้ยไอ้บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ว่าหันนี่
มือนี้บ่ได้ใช่นะครับหางเสียบท่าน จับเห็นน้ำกันในรูปลักษณ์แบบนี้ทาง พ่อเดทางที่ผมกะสบายใจในการตัดสิน ขอให้เป็นทุกสูงลงตาตา ตกใจใจได้หลาย ด้วยเถิดด้วยเถิด เรียบร้อยแล้วได้นะ บวก แดงวิโก้ คนโก้เมืองศรี กับขออนุญาตนะครับขออนุญาตปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับ ไอ้ ขอที่งานจงโชคดี3 2 1ไป ลุ้นกัน ออกจากฐานเล่นพอประมาณ คอ โยก นะ ระบบการเข้าข้อนี่เป็นพวกที่ยากๆ เด้อ คุณวัดแล้วนะครับ ดำปื้อ นะ กับเรื่องไฟเป็นลักษณะใจสั่นๆ นะครับ
ใจสั่นๆ นะครับ
เบิ่งเด้อ ใช่เอ้ย เบิ่งเด้อ ไอ้แดงไอ้เจ้า
ข้อกะบ่สู้ท่าน
ครับ การวางหางเริ่ม ขึ้นอยู่กับเบาที่บ้านนี่
องศานี้ต้องเอาเบามาสู่สถานเดียว หัวไฟเปิด
6 นาที ตอนนี้ก็เจาะก็เจาะมา 1 นาทีผ่านไป จากหั้นอีก 300 หางดี เบื้อง
ขวาด้านขวา หางด้านซ้าย
บล 2353 ศรีสะเกษ ขอให้ท่านไปขยับรถด้วย บล 2353 ศรีสะเกษ ขอให้ท่านไปขยับรถด้วย 2 นาทีผ่านไป กำลังได้ 4 นาทีกับ 5 คะแนน ครับผม ครับพี่น้อง เบิ่งเลข 300 นี่ครับ
โอ้ย มันปืนครับ
แม่นบ่ได้ ไปที่เบิ่ง แม่น
กำลังจะเก็บครับ
ฟังเดียวกันนะ ครับ 300 ท่าน
บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว
ผู้ใหญ่ ผู้น้อย ผู้สุดท้าย ลงพื้น อึ๊บ นั่น เห็นบ่ จะไปว่า 98 เพียง 300 พอดี
ใส่มีค่านะครับผม 300 คะแนนนะครับผม